I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fake fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you, you wanna play tough I do so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective I got a vendetta against people who are yeah, being negative when you should what be my I got back hmm, over the over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay, at last. but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. Hmm. Oh. A reflection of the emptiness hilarious you can do a long time. สวัสดีครับนานาที่ชื่นชอบการตกหมึกและตกปลาชายฝั่งครับอยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโมนะครับวันนี้ผมจะมาซ้ำหมายเดิมครับที่ไม่เคยได้ตัวครับหมายนี้ผมเคยมานานแล้วครับแต่ว่าไม่โดนตัวครับหมายก็สวยนะครับแต่เดี๋ยวผมมาลองใหม่ครับ

ตรงนี้อีกครับแ๊บจะย้ายที่ตกไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองจุดนี้อีกครับสองไม้แล้วเดี๋ยวผมจะย้ายไปเตรียมจุดอื่นลยไม่โดนครับต้องย้ายไปจุดอื่นครับ One day I'll have what I want I want the whole world in the palm of my hand <coughs> I'm a plan I'm, <coughs> <realm>. <coughs> I'm teaching the game I better win better than Anybody else who tests me I'm ready Looking at my hand in a steady. <coughs> <I'm> trending, <coughs> ascending and blending <coughs> <little coughs> Blending, blending, Now I'm spreading and getting My name out now Yeah, they're All the crowds rapping the sound I'm hitting the ground Running up and coming Ain't nothing Yeah, rookie of the year I'ma keep it 100 Cold-blooded No budget ไม่กล้าปล่อยจมเลยครับเขาเอาผิวน้ำอย่างเดียวเลยครับเ,เดี๋ยวติดหินหนี้ครับ ย้าจุดตกอีกแล้วครับที่ตีไปแล้วก็ติดขินครับส่วนใหญ่นี่ก็เริ่มจะมืดแล้วครับคงจะมีเวลาตกอีกสักพักครับ หวังว่าคงจะโดนตัวมั้งนะครับหรือว่าจะกินแ้วก็ไม่รู้ครับเนี่ยสงสัยผมต้องผิดหวังกับหมายหมายนี้อีกแล้วครับมันไม่มีหมึกหรือว่าผมยังหามันไม่มไมเจอครับเนี่ย ไม่กล้าปล่อยจมลงพื้นมากเลยครับเสียวหมายที่เรามันเขาเรียกอะไรอะเรายังไม่ชินหมายครับเรายังไม่รู้ว่าตรงนี้มันปล่อยจมได้หรือเปล่าหรือว่าจมไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้มาบ่อยครับแต่ผมยากโดนหมึกตรงหม่นี้มากเลยครับ น่าจะมีแบบมึอไซส์สวยๆไม้เห็นมัน้งครับเดี๋ยวต้องรอดูครับเพราะว่าผมยังไม่ได้หยุดตกยังมีเวลาตกได้ต่อครับโดนสักตัวหนึ่งผมก็ดีใจแล้วครับหมายนี้ ฝนติดครับติดครับโอ้ยปลดล็อกแล้วครับโอ้ตัวเท่านี้ครับปลดล็อกแล้ว้ืหดีใจเลยครับโอ้โหนี่ครับโดนสักที กินเบามากครับลมมันพัดด้วยครับท้าจะไม่รู้สึกเลยครับแล้วผมคิดว่าผมติดหินหกินทีเผลอรครับปดล็อกแล้วครับหมายนี้ไปโดยไปแล้วหนึ่งตัวพอได้โม้แล้วครับพอได้ชื่นใจครับ บอกว่าจะมีตัวมีตัวที่สองตามมานะครับเฮ้ยโดนทั้งนั้นโอ้โหดูดิโอ้โหโอ้หยังไงยังไงโอ้โหลุดไปเนี่ยโอโ้เสียวหลุดมานี่ครับอุ้ยโอ้โ โอ้ hey, oh. สุดยอดโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแบบต่อเนื่องเลยครับผมก็โดนด้วยครับหมดแล้วครับเสื้อผ้าโดนันลอกเลยครับนี่ไม่รู้จะเห็นไหมเปืือนหมดเลยทําไรครับเดี๋ยวไปล้างได้ครับ โพอมันกินปุ๊บมันกินต่อแบบทีๆเลยครับตัวสองตามมาติดๆเลยครับไม่รู้ว่าจะโดนตัวที่สาหรือเปล่านะครับผมตื่นเต้นมากเลยครับเมกี้นี้แทบลบครับดีใจครับดีใจครับ ปลดล็อกค,ครับอา้าวลมมาเลยครับอานะพอโทรหยิ่งดีลม้ม พิกโดนะโดเล็กแล้วโอ้แต่รอ,อ,อบนี้เป็นแม่ันที่สามอ้าวทำไมยิงตกยิงเล็กเ,เนี่นย หมายนี้ผมออกมาแต่ตั้งแต่มาออกหมายนี้ผมได้แค่ตัวเดียวเองครับโอ้วันนี้ได้สามตัวผมดีใจมากเลยครับมาทุกครั้งนี้ไม่ใช่ว่าผมได้นะครับกินแฮ็ตลอดเลยครับนะ สำหรับคลิปคลิปนี้ผมถือว่าคลิปนี้ผมประสบความสำเร็จครับที่ว่าม้าหมายนี้แล้วก็ได้ตัว,ตวปกตินี่มาไม่โดนเลยครับดีใจมากครับรอบนี้ได้หมึกเล็กไปสองครับหมึกใหญ่ไปหนึ่งวาดีครับนี่ก็ตอนนี้ก็มุดแล้วครับ เดี๋ยวผมก็คงต้องกลับบ้านแล้วครับเกินมาไกลมากครับฝากน้าๆรับชมช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ